ถ้าคุณเกิดราศีธนูและช่วงนี้รู้สึกว่าคนบางคนเริ่มมีบทบาทกับชีวิตคุณผิดปกติ อยู่ดีๆก็มีคนยื่นข้อเสนองานและความสัมพันธ์มาให้ หรือมีเรื่องบ้านอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะครอบครัวอนาคตถูกดึงเข้ามาพร้อมกัน ฟังให้จบเพราะนี่คือสัญญาณของดาวพฤหัสบดีและมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นั้นนะครับ นี่คือช่วงที่ดวงคุณไม่ชนะด้วยการลุยคนเดียวอีกต่อไป แต่จะชนะด้วยคนที่เข้ามาดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนอัตตาตัวตนนะฮะและบ้านรากฐานชีวิต คือจุดที่4โคจรเข้าเรือนที่7คู่หุ้นส่วน partner ลูกค้าคนสำคัญ นะฮะได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ เกณฑ์ใหญ่ของความสำเร็จผ่านความสัมพันธ์ ต้องบอกว่านะฮะชีวิตคุณกำลังเปลี่ยน เพราะคนไม่ใช่เพราะความพยายามล้วนๆอีกแล้ว ฉะนั้นต้องบอกว่า เหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีธนู นับจากนี้ไป5 เดือนบางคนเนี่ยได้หลักทรัพย์ได้บ้านได้ที่ดินหรือจัดการกับอสังหาริมทรัพย์สิ่งปลูกสร้างสำเร็จ นะบางคนได้ยวดยานพาหนะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยผมเจาะไปในเรื่องงานกับเงินเลยจะมีคนชวนร่วมงานเป็น partner กันบางคนได้หุ้นส่วนบางคนลูกค้าใหม่เข้ามาแบบไม่ต้องวิ่งหางานที่เคยทำคนเดียวกลายเป็น งานทีมบางคนได้เซ็นสัญญาตกลงดีลเริ่มธุรกิจร่วมธนูจำนวนมากจะพูดประโยคเดียวกันคือถ้าไม่มีเขางานนี้ไม่เกิด แต่เตือนอย่ารีบใจดีเกินไปอย่าเซ็นอะไรเพราะเกรงใจพฤหัสให้โอกาสแต่สติคือกำไร 2. ความสัมพันธ์นี่คือจุดพีคของราศีธนู คนโสดจะเจอคนที่จริงจังมากกว่าที่คิด บางคู่รู้จักไม่นานแต่คุยเรื่องอนาคตทันที คนมีคู่คุยเรื่องบ้านครอบครัวการร่วมอยู่ร่วมกันการขยับเป็นหุ้นส่วน partner ชีวิตนะบางคู่ขยับสถานะมั่นแต่งซื้อบ้านหรือย้ายที่อยู่ด้วยกัน เพราะพฤหัสเรือนที่1กับเรือนที่4นั้นเนี่ยมันรวมกันมันแปลว่าความรักรอบนี้ไม่ได้มาเล่นๆแต่มาเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างชีวิต ฉะนั้นนะครับ3บ้านครอบครัวและชีวิตส่วนตัวมีเรื่องบ้านให้ตัดสินใจผู้ใหญ่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นบางคนย้ายที่อยู่หรือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมหรือคิดเรื่องอนาคตจริงจังเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีราศีธนูหลายคนจะรู้สึกว่า ฉันโตขึ้นโดยไม่รู้ตัว บางท่านจะโฟกัสถึงความมั่นคงมากขึ้นบางคนเกิดกิจกรรมร่วมกับต่างเพศหรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ในด้านดีนะครับโอกาสใหญ่จากคน ความสัมพันธ์พาไปสู่ความมั่นคง ชีวิตไม่โดดเดี่ยวเหมือนเดิมบางท่านได้โชคจากต่างเพศจากคนรักจากคู่ครองจาก partner ด้านร้ายนะครับ เชื่อคนง่ายเกินไปแบกภาระคนอื่นเอาความหวังไปผูกกับใครมากเกิน คำเตือนพฤหัสให้โชคผ่านคน แต่ไม่ให้คุณเสียตัวตนช่วงนี้นะครับคนที่เข้ามาในชีวิตคุณไม่ได้เข้ามาเพื่ออยู่เฉยๆแต่เข้ามาเพื่อเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณจริงๆฉะนั้นนะครับถ้าคุณเป็นราศีธนู ตอนนี้มีใครบางคนที่กำลังเปลี่ยนชีวิตคุณอยู่หรือเปล่า ฉะนั้นชาวราศีธนู ขอพูดตรงๆคุณเป็นคนคิดใหญ่ รักอิสระกล้าเปลี่ยนไม่อยากใช้ชีวิตซ้ำเดิม แต่ถ้าตอนนี้คุณหาเงินได้เป็นช่วงๆเงินเข้ามาแล้วก็ไหลออกกับประสบการณ์อีกไม่กี่ปีข้างหน้าคุณอาจยังฝันใหญ่เหมือนเดิมแต่ต้องสะดุดเรื่องเงินซ้ำๆระหว่างทาง ปัญหานี้ไม่ใช่ดวงไม่ใช่เพราะคุณใช้ชีวิตเกินตัวแต่มันคือการใช้ วิธีหาเงินที่ไม่รองรับวิสัยทัศน์ของคุณ ยังมีนักเรียนผมคนหนึ่งนะครับ อายุประมาณ30ปลายๆนะครับตกงานไม่มีเงินชีวิตถึงทางตันเธอไม่ได้หยุดฝันเธอแค่เปลี่ยนแนวทางการเงินใหม่ตามข้อมูลที่บอกในคอร์ส100กฎแห่งความมั่งคั่งของราศีที่เธอเกิด แล้วเธอเปลี่ยนแนวการทางการเงินใหม่ทั้งหมด ให้เหมาะกับโครงสร้างราศีของตัวเองจริงๆผลคือนะครับเงินก้อนแรก2ล้านบาทเข้ามาในชีวิตเธอจริงประเด็นไม่ใช่เงิน2ล้านนะครับแต่คือความจริงที่ว่าถ้าธนูมีฐานการเงินที่ใช่อิสระจะไม่สะดุดอีกต่อไปข้อความนี้ไม่เหมาะกับทุกคนแต่ถ้าคุณรู้ว่าไม่อยากหยุดฝันเพราะเงินอีกแล้ว พิมพ์คำว่าพร้อมมั่งคั่งราศีธนูทักไปหาแอดมินที่หน้าช่อง TikTok หรือใต้รูปโปรไฟล์บ้านเขียวแล้วเขาจะส่งรายละเอียดให้ทันทีคือคุณเคยสังเกตไหมว่ายิ่งทำงานหนักขึ้นแต่เงินกลับเหลือน้อยลงทุกปีถ้าช่วงนี้คุณเจอแบบนี้เงินเข้าช้า กว่าเงินออก ตั้งใจเก็บเงินแต่ไม่เคยถึงเป้าโอกาสดีเข้ามาแต่ตัดสินใจพลาดซ้ำๆรายจ่ายแทรกไม่รู้ที่มาเหนื่อยขึ้นแต่ชีวิตไม่ขยับ ถ้าอย่างน้อย 2-3 ข้อขอพูดเลยนะครับนี่ไม่ใช่แค่ดวงตกแต่มันคือคุณกำลังใช้วิธีหาเงินและตัดสินใจที่ไม่ตรงกับโครงสร้าง ดวงของราศีตัวเอง คือในเชิงโหราศาสตร์เชิงโครงสร้างนะครับ คนโบราณนะฮะตั้งแต่ยุคบาบิโลนเนี่ยเขาแบ่งโครงสร้างมนุษย์ทั่วโลกออกเป็น12โครงสร้างเท่านั้น โครงสร้างราศีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของโชคแต่คือนิสัยการตัดสินใจซ้ำๆของคุณ ถ้าพูดในเชิงจิตวิทยาเนี่ยนะครับมันคือรหัสจิตไร้สำนึกของคุณโครงสร้างราศีจะพาคุณไปสู่นิสัยการตัดสินใจซ้ำๆที่ทำให้บางคนรวยบางคนวนลูปทั้งชีวิตถ้าใช้ไม่เป็นจากประสบการณ์ที่ผมดูดวงให้นักธุรกิจและคนมีทรัพย์สินจริงจำนวนมาก ผมเห็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันคือคนรวยไม่ได้ใช้สูตรเดียวกันแต่ทุกคนใช้สูตรที่ถูกกับราศีตัวเองผมศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุ12นะตำราโหราศาสตร์หลายแขนง ไทย ภารตะ โหราศาสตร์พระเวทเนี่ยโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์สากลนะครับผมได้นำวันเดือนปีเกิดมหาเศรษฐีระดับโลกมาวิจัยผ่านตำราโหราศาสตร์แขนงต่างๆผมได้เห็นโครงสร้างของราศีเป็นรหัสการเกิดซ้ำคุณลองนึกดูคนรวยเนี่ยมหาเศรษฐีระดับโลกเนี่ยเขาเข้ารหัส โครงสร้างราศีโดยไม่รู้ตัว นะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ผมสร้างคอร์ส100กฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะราศีที่คุณเกิดกฎทุกข้อในคอร์สนี้ไม่ได้คิดขึ้นเองแต่มีตัวอย่างมหาเศรษฐีระดับโลกที่เกิดราศีเดียวกับคุณให้คุณเห็นชัดว่าเขาใช้กฎนี้จริงๆในการสร้างรายได้บริหารเงินและลงทุนสำคัญมากคอร์สนี้ไม่ใช่การดูดวงให้คุณแต่คือการสอนว่า โครงสร้างราศีของคุณเนี่ยนะควรหาเงินจากทางไหนควรเสี่ยงหรือควรรอควรปิดแบบรอยรั่วก่อนหรือเร่งรายได้ก่อนและควรหยุดนิสัยแบบไหนทันทีถ้าไม่อยากพังซ้ำผมขอพูดตรงๆเลยนะครับถ้าคุณใช้สูตรการเงินของคนอื่นต่อให้ไปดูดวง กับใครก็ตามแม่นแค่ไหนชีวิตการเงินก็จะวนอยู่ที่เดิม แต่ถ้าคุณใช้กฎที่ออกแบบมาเฉพาะราศีของคุณโดยเฉพาะเส้นทางการเงินของคุณจะเปลี่ยนแปลงทันทีฉะนั้นนะครับตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษ นะช่วงส่งท้ายปีรับฟรีสมุดภารกิจจัดโครงสร้างความมั่งคั่งของคุณโดยเฉพาะได้ลงมือทำจริงนะครับที่ผมออกแบบให้พิเศษแล้วก็ลิงก์วิดีโอดูซ้ำได้1ปีนะครับวิดีโอเรียน ที่ไหนก็ได้เอาที่คุณสะดวกอันนี้มันเป็นคอร์สออนไลน์นะผมขอให้คุณถามตัวเองตรงๆข้อเดียวตอนนี้เลยถ้าอีก1ปีข้างหน้าชีวิตการเงินยังเหมือนเดิม ฉันโอเคไหม ถ้าคำตอบคือไม่นะ คุณพิมพ์เข้าไปหาแอดมินเลยว่าพร้อมมั่งคั่งและตามด้วยราศีที่คุณเกิดทีมงานจะส่งรายละเอียดให้ทันทีเพราะคนที่เปลี่ยนชีวิตได้ไม่ใช่คนที่รู้ดวงมากที่สุดแต่คือคนที่ลงมือแก้ดวงตัวเองจริงๆนะครับทักไปเลย